สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะเรามา unbox แกะกล่องส่องแผงเจ้าตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Mado King granzort นะครับ เป็นงานจากค่าย Orange Cat นะครับผม ตัวนี้จะมีดีไซน์ที่แตกต่างจาก granzort ปกติอยู่นะครับ จะมีพวก detail อะไรต่างๆ ที่มันต่างกันอยู่นะครับผม นี่แต่กล่องของผมนี่ยับเยินไปแล้วนะครับ หมาที่บ้านกัดนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เรามา unbox แกะกล่องส่องแผงเจ้ากล่องนี้กันนะครับ ดูซิว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับ granzort ตัวนี้นะครับผมได้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ แต่ไม่ได้มา unbox หรือว่ามาแกะดูแผงข้างในสักทีนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ไปดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ผมค่อนข้างชอบดีไซน์มันนะดีไซน์มันค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็มันมีความแตกต่างจาก granzort ปกติอยู่นะครับ น้องๆหนูๆยุคนี้ก็อาจจะไม่รู้จักเนาะสำหรับ granzort นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น การ์ตูนดังอีกเรื่องหนึ่งนะครับในยุค 8090 นะเมื่อก่อนคือดังมากๆนะครับ ก่อนอื่นนะมาดูอันแรกกันก่อนออกมาก็เป็นคู่มือนะครับ คู่มือก็จะเป็นเล่มแบบอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัว granzort ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีความต่างจาก granzort ปกติอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นร่างคนปกตินะ ตัวนี้ก็จะเป็นร่าง object ที่เป็นร่าง หัวยักษ์นะครับผมแล้วก็มีคู่สงคู่สีต่างๆนะครับ มี QR code ต่างๆ ให้สแกนนะครับ ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านในก็จะมี layout ต่างๆเดี๋ยวผมขอนับแผงก่อนก็ได้นะครับ นับแผงในนี้ว่ามันมีกี่แผงเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 แผงก็ถือว่าพอประมาณนะครับ สำหรับแมวส้มนะครับ Orange Cat เนี่ยก็มีงานออกมาหลากหลายตัวแล้วนะครับคู่มือของเขาด้านในค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ มีบอกนะครับว่า unit ขาใช้แผงอะไรบ้างนะครับ unit แขนใช้แผงอะไรบ้างนะครับลำตัวใช้แผงอะไรอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นคู่มือที่ดีนะครับ เป็นสีสีทั้งหมดเลยนะครับ สีสีทั้งหมดเลยแล้วก็ อันนี้อะไรวะกลไก อะไรวะเนี่ย อ๋อ Action Base นะครับ Action Base สามารถเก็บชิ้นส่วนต่างๆ ไว้ด้านล่างได้ด้วยโอเคโอเคอันนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ย ก็จะมีวิธีแปลงร่างนะครับเป็น Face Mode นะครับ Face Mode เนาะเป็นหน้าคนยักษ์นะครับ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของคู่มือนะโอเคนะ อันนี้ดีอยู่นะครับ ถุงแรกนะครับผมเดี๋ยวดูกันไปทีละถุงเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัว Action Base เขาเนาะ คือมันอยู่ในกล่องนานเนี่ยเห็นไหมเวลาปิดกล่องจนพลาสติกมันนั่นหมดแล้วมันยู่หมดแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น Action Base ที่เขามีมาให้แล้วก็มีพวกแกนใสๆนะครับ ต่างๆให้นะครับผม ได้มานานแต่ก็ไม่ได้แกะกล่องสักทีนะนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของแผงสีแดงนะครับผมเดี๋ยวขอแกะดูสักถุงหน่อยแล้วกันนะครับดูว่า เนื้อพลาสติกจะเป็นยังไงนะครับ ผมกะจะไม่แกะนะทีแรกนะครับแต่ว่าเพื่อจะได้ดู เนื้อพลาสติกหน่อยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ขอดูหน่อยละกัน แมวส้มเนี่ยหลังๆงานเขาค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับ โอ้โห เนื้องานดีเลยนะครับ จุดเชื่อมต่อของแผง runner ถือว่าเล็กดีนะครับผม อันนี้เป็นในส่วนของตัวดาบของเขาเนาะ เป็นในส่วนของตัวดาบนะครับ เฮ้ยเนื้อพลาสติกดีว่ะ เนื้อพลาสติกค่อนข้างที่จะดีนะครับอันนี้เป็นแผง E เนาะ เป็น undergate ด้วยนะครับเป็น undergate ด้วยนะใช้ได้ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงเบิ้ลอีกหนึ่งแผงนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยเฮ้ยเนื้อดีเนื้อดีใช้ได้นะครับ ไปดูถุงสีขาวกันบ้างนะครับ ตัวนี้จำไม่ได้เลยนะว่าได้มาราคาเท่าไหร่นะครับก็คือมันนานแล้วอะ น่าจะหลักพันนี่แหละหลักพันหน่อยๆนะครับ นี่ ดูลายร่อง detail ต่างๆ panel line ต่างๆที่เขาใส่ให้มานะครับก็ถือว่า ทำได้ดีทำได้ดีนะครับ หลังๆนี้นะมีหลากหลายค่ายนะครับที่ทำงานออกมาได้ดีนะอย่าง Orange Cat ตัวนี้นะครับผมก็เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ได้ลิขสิทธิ์นะครับของทาง granzort มาด้วยนะครับ นี่ ลายร่องต่างๆถือว่าคมเลยนะคมเลยนะ ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เกราะสีขาวนะครับ อันนี้เป็นเกรดตรงนะ เกรดตรงๆนะครับ มีทั้งเกรดตรงแล้วก็เกรดแบบ undergate นะครับ ปนๆกันไปเนาะ เนื้อพลาสติกนี้เนียนดีมากเลยนะครับ เรียบลื่นดีเลย อันนี้ไม่ต้องแกะก็ได้มั้ง อันนี้แผงสีขาวแผงดีนะครับแล้วก็ ในส่วนของข้อต่อหรือมือนะครับต่างๆนะครับของตัว Mado King granzort นะครับ 14 แผงก็ถือว่าโอเคนะพอประมาณนะครับ หรือมันมีแผงเบิ้ลอยู่อีกวะเราไม่ได้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอแกะดูสีเหลืองนิดนึง สีแดงดูไปแล้วเนาะ อันนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับถือว่าเป็นการ unbox ก็แล้วกันนะครับ ใช้ได้นะใช้ได้นะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะเมื่อก่อนเด็กๆนี่คือดูบ่อยมากนะครับสำหรับgranzortเนาะ มันก็จะมีตัวละครหลากหลายตัวนะแต่ที่จำได้ในความทรงจำหลักๆเลยก็จะมี3ตัวนะครับที่ พวกพระเอกกับเพื่อนๆพระเอกเขาขับกันนะครับตัวหุ่นgranzortนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น detail เกราะในส่วนสีดำของเขานะครับ เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วย นี่อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ดาบไฟ เอฟเฟกต์ดาบไฟแล้วก็ในส่วนของ จุดที่เขาทำสีมาให้ด้วยนะครับมีด้วยนะนี่ สีที่ทำมาก็เป็นสี metallic เลยนะครับถือว่าโอเคนะอันนี้แผงนี้3แผงนี้จะเป็นแผงที่เขาทำสีมาให้นะครับ ใช้ได้แล้วก็มี โอ้โห มันจะเป็นฉากนะครับฉากมังกรฉาก action base นะครับและมีตัวละครด้วยนะเนี่ย จะเป็นแผ่นอะคริลิกใสๆเล็กๆนะครับเป็นตัวละครที่ควบคุมตัวgranzortอยู่นะครับ อันนี้เป็นฉากที่แบบตัวหุ่นออกมาจาก ที่เป็น face mode นะออกมาจากพื้นดินนะครับ อันนี้ก็เป็นฉาก action ที่เขามีมาให้โอ้โหเรียกว่าอลังการเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้นะครับ โอเคโอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันนิดนึงครับ โอเคครับสำหรับ Mado King granzortตัวนี้นะครับก็เป็นงานของค่าย Orange Cat นะผมได้มาตั้งนานแล้วเหมือนกันนะครับเนื้องานค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็ detail รายละเอียดต่างๆพวกลายร่องต่างๆเนี่ยที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับสวยงามมากเลยนะครับเนื้อพลาสติกก็ดีขึ้นมากๆด้วยนะครับ คู่มือก็ทำออกมาได้โอเคนะ ในส่วนของสีขาวเองการแบ่งแยกสีสันก็ถือว่าทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูรีวิวกันอีกทีเนาะนะครับผมน่าจะประกอบไม่นานหรอกตัวนี้นะครับเพราะว่ามันมีแผง runner แค่14แผงเท่านั้นเองนะครับ น่าจะไม่ได้มีโครงในอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวgranzortตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ได้มาในราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อจะ ไปหามาประกอบกันนะครับเผื่อใครเบื่อกันพลากันดั้มนะครับก็อยากจะลองประกอบงานตัวใหม่บ้างนะครับ สำหรับgranzortนะครับผมก็มีหลากหลายค่ายนะที่ ได้ลิขสิทธิ์นะครับ แล้วเอามาทำเป็นโมเดลนะ ก็อย่างค่ายนี้นะครับ Orange Cat นะครับ หรือมีค่ายไหนอีกล่ะที่ทำนะครับ เยอะอยู่นะพวกโมเดลรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ทำอยู่นะครับ ผมก็เดี๋ยวลองไปตามหากันดูนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมประกอบเสร็จเดี๋ยวมารีวิวนะครับ ก็จะได้รู้ว่างานจะดีหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงกันในอนาคตนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ